อ่ะไปตรงนี้แหละลูกมา อ่ะไหว้พระกันเร็ว ไหว้พระเลยสาธุ อาทีไหว้พระอาทีตั้งนะโมหน่อย สาธุ พระสวยจังเลย โอ้ พระสวยมาก สมัยนั้น สร้างได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ไม่คิดว่าคนสมัยก่อนเขาจะสร้างพระได้สวยขนาดนี้นะครับ ดูรอบๆนะครับ รอบก็จะเป็น เป็นเมืองนะครับ ที่สมัยก่อนเขาสร้างมานะครับนี่ ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่เก่าแก่มากเลยนะครับ ที่สร้างขึ้นมา สวยมากเลยครับ เนาะที่สวยไหมครับ สวยมากเลย <laughs> สวยมากแล้วนธีก็ชอบมากด้วย ครับ นี้เราก็จะมาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับ ว่าที่นี่คือ อะไรนะครับ มันก็จะมีข้อมูลว่า วัดวิหารทอง รูปแบบสันนิษฐาน แผนผังบริเวณซึ่งกรมศิลปากรจัดทำไว้ มีซากฐานจากการขุดแต่ง ทางโบราณคดี คือส่วนที่เป็นสีขาว ที่เป็นสีชมพูเข้ม คือส่วนที่หลงเหลือเป็นหลักฐานเพียงเล็กน้อย สีแดงคือส่วนของรูปแบบสันนิษฐาน อ๋อ รูปภาพ แบบสันนิษฐานในมุมมองต่างๆ ประมวลจากจินตนาการและ ข้อมูลบางส่วนที่เชื่อว่ามีแบบอย่างใน สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ก่อนช่วงเวลาที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อทรงพระ อิสริยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราช ประทับที่พระราชวังจันทน์นี่ข้อมูลมันลูก เห็นไหม สวยไหม สวยมากไหมลูก บอกว่าที่เป็นสีชมพูเข้มคือส่วนที่หลงเหลือ สีชมพูเข้มคือส่วนที่หลงเหลืออยู่ เห็นไหม เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย สีชมพูเข้มก็คืออิฐฐานเนี่ยที่เก่าๆเนี่ยใช่หมดเลย ชมพูเข้ม แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาว เป็นส่วนที่สันนิษฐานนะลูก โอเคไหมครับ แสดงว่าที่นี่คือ เป็นสิ่งก่อสร้างที่หลงเหลือตอนสมัย ก่อนนั้นนะครับลูก สวัสดีครับ ตอนนี้นธีกำลังมาไหว้พระนะครับ ที่พระราชวังจันทน์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นธี นธีจะมาไหว้พระใช่ไหมครับ พระที่นี่เก่ามากเลยนะครับรู้ไหม เก่ามากเลย ไปดูใกล้ๆกันครับว่าพระสวยแค่ไหนไปเร็ว ที่นี่เห็นไหมรอบๆนี้ไหมเห็นไหม รอบๆนี้มีแต่ เป็นประดิษฐานเก่าแก่มากๆเลยนี่ แค่พื้นที่นธีไหว้เหรอ นธีไหว้แล้วเหรอไหว้ยังไหว้พระยัง ไหว้พระยังไหว้พระยังครับ สาธุ นี่ไปนธีเดินไปดูใกล้ๆไป ว่าพระจะสวยแค่ไหน ว่าสมัยนั้นคนเขา สร้างพระขึ้นมา เขาใช้อะไรสร้างลูก แล้วทำไมเขาคงทนถึงปัจจุบันได้ไงลูก ครับ ต้นไม้ พระ อัฐ พระอัฐฐาน พระอัฏฐา อ๋อไหว้เหรอครับลูก นธีไหว้พระนธีไหว้พระไงครับ นธีไหว้พระไงครับ สาธุสาธุไงลูก นธี นธีสาธุก่อนเร็ว นธีลูก สาธุไงครับ สาธุยังไง สาธุยังไงครับ พระอะไรพระ อัฏฐารสศรี สุคต <laughs> พออ่านไม่เป็น <laughs> พระอัฏฐารสศรีสุคน ทศพล ญาณ บพิตรนี่น่าจะใช่นะลูก <laughs> ไปเร็วดูดีๆรอบๆนี้เลยลูกเก่ามากเลยเห็นไหม โอ้เยอะแยะเลยมันก็เก่ามากเลยเห็นไหม นี่ไงเนี่ยเป็นฐานที่เนี่ย โอ้โห ฮะ ดูใกล้ไปลูกไป ไปอาทิไปดูใกล้นะ ไปดูใกล้นะค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูก อ่ะ ก้าว เอ้ยไม่ต้องใช้มือไม่ต้องใช้มือ ก้าวเอ้ยอึ๊บเอ้ย เอ้าก้าว อึ๊บ อึ๊บ เอาก้าวอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหเก่งมากเลยไป นี่ สวยมากเลยลูก สวยมากไหมครับมาเดินตามพ่อมา สวยมากเลย นธีมาไหว้พระครับเดินดีๆนะครับ <laughs> เดินดีๆนะครับนี่ทางมันไม่เรียบนะครับ อ่ะ เดินมาเร็ว ค่อยๆเดินนะครับ ไหว้พระใกล้ๆเลย เดี๋ยวไหว้พระใกล้ๆเลยนะครับ สาธุ มาเร็ว ค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับไม่ต้องรีบ ไปตรงนี้แหละลูกมา ไหว้พระกันเร็ว ไหว้พระเลยสาธุ นธีไหว้พระอาทีตั้งนะโมหน่อย สาธุ พระสวยจังเลย โอ้ พระสวยมาก สมัยนั้น สร้างได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ไม่คิดว่าคนสมัยก่อนเขาจะสร้างพระได้สวยขนาดนี้นะครับ ดูรอบๆนะครับ รอบก็จะเป็น เป็นเมืองนะครับ ที่สมัยก่อนเขาสร้างมานะครับนี่ ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่เก่าแก่มากเลยนะครับ ที่สร้างขึ้นมา น่าจะเป็นก็เป็นวัดนะครับ คนที่รู้ข้อมูลก็ <laughs> คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะว่าผมมาถ่าย ความสวยงามนะครับพาลูกมาเล่นนะครับผมพาลูกชายมาเล่น ครับ พาลูกชายตัวน้อยมา นี่ชายตัวน้อยมาไหว้พระใช่ไหมลูก มาไหว้พระใช่ไหม พระสวยไหมครับ สวยไหมครับลูก พระสวยไหม พระสวยไหมเอ่ย พระสวยมากเลย ฮะ <laughs> ไปดูพระกันก่อนไปดูพระใกล้ๆไป ไปเอ้ยตามพ่อมามานี่เร็ว มานี่ มานี่เร็ว มา เอาไว้ใกล้ๆเลย แล้วลูกมาไว้ใกล้ๆเลยครับ อ้าว หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนไหว้ครับไหว้พระ ไหว้เลยสาธุ อาทีสวดมนต์ที่ นะโมตัสสะภะคะวะโตไหว้ไหว้ไหว้ด้วย สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้นธี สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ สาธุ <laughs> นาทีขอพร ไปเราไปดูจุดอื่นบ้างลูก ว่าที่อื่นสวยไหมไป สวัสดีครับวันนี้ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ตอนนี้ลงมาจากฐาน พระ ข้างบนนี้แล้วนะครับก็จะมาดูข้างล่างกันว่าตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้ครับ ซึ่งสวยมากเลยครับเพิ่งจะรู้ว่า คืออะไรผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อ่านใกล้ๆ เอ๊ะ แต่ไม่มีให้อ่านนะครับ มีแต่ป้ายนะครับ ว่าอันตรายห้ามปีนป่ายนะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ก็ น่าจะเป็น ฐานสำหรับอะไรดีลูก <laughs> ก็น่าจะเอาไว้เป็น ฐานสำหรับ เก็บ อะไรที่สำคัญสำคัญในยุคสมัยก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ สวยมากเลยครับ เนาะที่สวยไหมครับ สวยมากเลย <laughs> สวยมากแล้วนธีก็ชอบมากด้วยครับ นี้เราก็จะมาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับว่าที่นี่คือ อะไรนะครับมันก็จะมีข้อมูลว่า วัดวิหารทองรูปแบบสันนิษฐาน แผนผังบริเวณซึ่งกรมศิลปากรจัดทำไว้ มีซากฐานจากการขุดแต่ง ทางโบราณคดีคือส่วนที่เป็นสีขาว ที่เป็นสีชมพูเข้ม คือส่วนที่ หลงเหลือเป็นหลักฐานเพียงเล็กน้อยสีแดงคือส่วนของรูปแบบสันนิษฐานอ๋อ รูปภาพ แบบสันนิษฐานในมุมมองต่างๆประมวลจากจินตนาการและ ข้อมูลบางส่วนที่เชื่อว่ามีแบบอย่างใน สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ก่อนช่วงเวลาที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อทรงพระ อิสริยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราช ประทับที่พระราชวังจันทน์นี่ข้อมูลมันลูกเห็นไหม สวยไหมสวยมากไหมลูก บอกว่าที่เป็นสีชมพูเข้มคือส่วนที่หลงเหลือสีชมพูเข้มคือส่วนที่หลงเหลืออยู่เห็นไหม เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย สีชมพูเข้มก็คืออิฐฐานเนี่ยที่เก่าๆเนี่ยใช่หมดเลย ปูเข้ม แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาว เป็นส่วนที่สันนิษฐานนะลูก โอเคไหมครับ แสดงว่าที่นี่คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่หลงเหลือตอนสมัยก่อนนั้นนะครับลูกยังหลงเหลืออยู่ เยอะมาก โดยที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ที่นี่ก็สวยมากเลยนะครับ เป็นเมืองโบราณที่น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับ ที่นี่เขาก็มาออกกำลังกาย แล้วก็ <coughs> มาชมสถานที่โบราณกันเยอะมากเลยนะครับ <coughs> นธีร์ยังชอบเลยครับ <laughs> ใช่ไหมครับลูก เนาะบรรยากาศดีมากเลย โอ้โหดู บรรยากาศดีจังเลย อ่ะนธีร์ เดินเล่นยังไงนะนธีร์เดินเล่นก็สนุกมากเลยเนี่ย เดินเล่นนธีร์ก็สนุกมากเลย โอ้มีพื้นที่ให้เด็กเล่นด้วย <coughs> อ้าวนธีร์เดินไปไหนครับ ไปไหนแล้วเนี่ย เดินป่า ไปหาพระเหรอ จะไหว้พระเหรอ พระอยู่ไหนลูก เอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไงบ๊ายบายนธีร์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>